สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาคลายข้อสงสัยกันว่า การเทรดคือการพนันหรือไม่
สวัสดีครับเจน ใครเริ่มเล่น Forex บางคนก็คิดว่ามันเหมือนการพนันเลย เพราะผลลัพธ์ขึ้นกับราคาขึ้นลง
ใช่ค่ะ แต่จริงๆ แล้วการพนันกับการเทรดมันไม่เหมือนกันทีเดียว
ข้อแรกเลยคือความรู้ครับ การพนันพึ่งโชคเท่านั้น แต่การเทรดต้องเข้าใจกราฟ ข่าวสาร ปัจจัยพื้นฐาน
ถ้าไม่รู้ว่าเหตุผลที่ราคาขึ้นลงคืออะไร ก็เหมือนวางเดิมพันสุ่มๆ ใช่ไหมคะ
พอดีเลยอ้อก่อนจะพูดข้อถัดไป ขอ insert ว่าทำไมผมถึงเลือกโบรกเกอร์ IUX ครับ มีตราสารกว่า 250 รายการให้เลือกหลากหลาย สเปรดต่ำช่วยลดต้นทุนการเปิดออเดอร์ เลเวอเรจสูงสุด 1 ต่อ 3,000 ช่วยให้ปรับขนาดพอร์ตได้ตามสไตล์ การเลือกโบรกเกอร์ที่ดีคือพื้นฐานสำคัญที่ช่วยให้การเริ่มต้นมั่นคง
ขอบคุณมากค่ะแท็ก โดยเฉพาะเลเวอเรจสูงที่ยืดหยุ่น ช่วยให้เราคุมความเสี่ยงได้ดี
ถัดมา expected value ครับ การพนันออกแบบให้เจ้ามือชนะทางสถิติ การเทรดที่มีแผนและ risk management ดีๆ จะมีค่าเฉลี่ยผลตอบแทนเป็นบวก
ดังนั้นการเทรดไม่ใช่แค่ลุ้น แต่ต้องมีระบบ stop loss position sizing เพื่อควบคุมความเสี่ยง
สุดท้ายเมื่อไหร่ที่เทรดกลายเป็นพนัน 1. ไม่มีความรู้ไม่เข้าใจตลาด ก็คล้ายเล่นสุ่ม 2. ปล่อยให้ความโลภหรือความกลัวสั่งการ overtrade เดิมพันใหญ่เกินเหตุ
สรุปง่ายๆ ถ้ามีความรู้ มีแผน มี risk management นั่นคือการเทรด ไม่รู้ ไม่วางแผน ปล่อยอารมณ์นำทาง นั่นคือการพนัน
ใช่ครับ จงสร้างเทรดด้วยความรู้ รักษาวินัย แล้วเทรดอย่างเป็นระบบ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม JP ลงทุน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
สวัสดีครับ